นี่นะครับหอยเชอรี่ เยอะแยะมากช่วงนี้ตาม ทุ่งนา ก็อันนี้เป็น เฉพาะนาผมนะครับพ่อเก็บมาแต่ละวันเนี่ยก็เยอะละ วันละถัง ก็เอามาโขลกนะครับ <laughs> แตกเลย ก้น ก็บดประมาณหนึ่งนะครับ จะดูดำๆนิดนึงครับ มันก็ตามสภาพนะครับ ก็เหมือนเป็ดไล่ทุ่งนะครับ กิน โตมาก ก็มีทั้งโปรตีนมีทั้ง แคลเซียมนะครับ ก็ช่วยทำให้ไข่ แดงแล้วก็เปลือกไข่หนา มั้ง <laughs> ให้ได้นะครับ ให้ได้ ผมให้สดๆเลยครับ ให้มานานแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวเป็ดนะครับ ครับ แต่บางคนก็บอกว่าให้แล้ว เป็ดขาอ่อนอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เกี่ยวหรือเปล่าครับ
เกี่ยว
อ๋อ
อย่าให้หลาย
แม่ผมบอกว่าเกี่ยวครับ อย่าให้เยอะครับ
ดังอยู่บ่
ครับ หอยเชอรี่นะครับ ด้านนี้ก็เยอะหน่อยนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับ กินนะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าให้เป็ดสาวนะครับ นึกว่าให้เป็ดที่ไข่แล้วนะครับ ก็เสริมๆไปนะครับแต่ละวัน ก็เป็ดกินนะครับ กินเก่งมากนะครับ สงสัยชอบนะครับ แต่แม่ผมก็บอกว่าให้เยอะก็ไม่ดีนะครับ ก็ คนเลี้ยงจริงเนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็คิดว่า ก็ไข่บางทีก็ ขออภัยครับ หอยบางทีก็อาจจะมีสาร พิษด้วยนะครับ ก็ให้พอดีพอดีแล้วกันครับ หรือเป็นอาหารเสริมนะครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ